เก้า เวรัมพสูตร ว่าด้วยภิกษุติดลาภสักการะ และความสรรเสริญเปรียบเหมือนนกถูกลมบ้าหมูพัด หนึ่งร้อยหกสิบห้า พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและความสรรเสริญเป็นสิ่งทารุณต่อการบรรลุธรรม ลมบ้าหมูพัดอยู่บนอากาศ ซัดนกที่กำลังบินอยู่ในอากาศ เมื่อมันถูกลมบ้าหมูซัด เท้าไปทางหนึ่ง ปีกไปทางหนึ่ง ศีรษะไปทางหนึ่ง ตัวไปทางหนึ่ง ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้ก็เหมือนกัน ถูกลาภสักการะและความสรรเสริญครอบงำย่ำยีจิต เวลาเช้า คลองอันตรวาสกถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาต ยังบ้านหรือนิคม ไม่รักษากายวาจาจิต ไม่ตั้งสติให้มั่นคง ไม่สำรวมอินทรีย์ เธอเห็นมาตุคามนุ่งห่มไม่เรียบร้อยในที่นั้น ราคะรบกวนจิตใจเธอ เพราะเห็นมาตุคามนุ่งห่มไม่เรียบร้อย เธอถูกราคะรบกวนจิต จึงบอกคืนสิกขากลับมาเป็นคฤหัสถ์ ภิกษุพวกหนึ่งนำจีวรของเธอไป พวกหนึ่งนำบาตรไป พวกหนึ่งนำผ้านิสีธนะไป พวกหนึ่งนำกล่องเข็มไป เปรียบเหมือนนกถูกลมบ้าหมูซัดไปฉะนั้น ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและความสรรเสริญเป็นสิ่งทารุณ อย่างนี้ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ เวรัมพสูตรที่เก้าจบ